พวกมึงนะมันต้องโดนของแรงๆต้องโดนยาแรงกันซะบ้างมันมีแต่ยาเบา ความเลวความชั่วมันถึงได้กวีกวาดกันขึ้นมาถึงขนาดนี้ใครนึกจะทำอะไรก็ทำใครนึกจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรกูก็วิพากษ์วิจารณ์ได้แล้วก็อ้างว่าตัวเองสุจริตทั้งที่มันกำลังทำทุจริตอยู่แท้ๆมึงวิพากษ์วิจารณ์ถูกกฎหมายแต่ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องตามศีลธรรมคุณธรรม มึงไม่มีสิทธิ์ไปติฉินนินทาใครถ้าเขาไม่ขอให้มึงติฉินนินทา มึงไม่มีสิทธิ์ไปวุ่นวายกับใครถ้าเขาไม่ได้ต้องการให้มึงมาวุ่นวายกับเขามึงไม่มีสิทธิ์ นั่นมันเรียกว่าล่วงละเมิดการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตถือว่าถูกต้องตามหลักกฎหมายบ้านเมืองแต่มันไม่ถูกต้องตามธรรม เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ให้มึงไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตเขามึงจึงไม่มีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ใคร สำรวมระวังที่ตัวเองชีวิตมึงดีแล้วหรือยังยังไม่ได้ดีด้วยซ้ำ แล้วมึงเอาชีวิตที่มึงไม่ดีไปวิพากษ์วิจารณ์คนที่เขาดีกว่ามึงได้ยังไง อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเขาจะเลวจะชั่วปล่อยเขาเลวเขาชั่วไป หน้าที่มึงรู้จักเขาไหมมึงไม่รู้จักเขาแล้วมึงไปตักเตือนเขาก็จะฟังมึงเหรอมึงต้องรู้จักเขาก่อนมึงต้องเป็นกัลยาณมิตรต่อเขา เขาต้องรับมึงเป็นมิตรต่อเขามึงถึงจะสามารถตักเตือนกันได้นี่มึงไม่ได้รู้จักเขามึงจะไปสาระแนกับเขาได้ยังไง ก่อนจะไปด่าใครก่อนจะไปละลานใครจะไปพูดอะไรกับใครจะไปแสดงความเห็นอะไรกับใครมึงกลับไปดูตัวเองก่อนว่ามันใช่เรื่องของมึงหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับมึงไหมกลับไปดูตัวเองก่อนไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องไปสาระแนวุ่นวายกับเขา อาจารย์ถ้าอาจารย์ยังพูดแบบนี้คนยิ่งยุยงก่อกวนอาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นพระต้องละการพูดแบบนี้อยู่แล้ว งั้นภัยจะเกิดขึ้นแก่อาจารย์นะครับมึงไม่ต้องมาสาระแนกับกูกูก็เพิ่งพูดอยู่กูรู้กาลเทศะอะไรควรพูดไม่ควรพูดมึงไม่ได้รู้จักอะไรเลยแล้วทำไมกูต้องฟังเสียงใคร เพราะกูพูดแบบนี้คนจึงรู้จักกูทั้งประเทศได้ทุกวันนี้คนจึงเข้าใจหลักคำสอนได้มากขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะกูพูดแบบนี้ แล้วมึงจะมาให้กูเปลี่ยนวิธีการพูดใครจะมาฟัง แต่เมื่อกูไปเป็นพระกูหยุดพูดมึงไม่ต้องสาระแนกูไม่พูดแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ได้ฟังกูเลยว่าเมื่อกูไปเป็นพระกูจะหยุดพูดทุกอย่าง ไม่ได้ฟังเลยเหรอไปอยู่ไหนมาล่ะ มึงไม่เคยฟังกูด้วยซ้ำแต่มีเสนอหน้า มาสอนกู ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่ากูพูดอะไรบ้างไม่พูดอะไรบ้างกูจะทำอะไรต่อไปไม่ทำอะไรต่อไป ไม่รู้ทั้งหมดแต่อยากจะพูดเนี่ยปัญหาของพวกมึงไม่รู้อะไรเลยแต่อยากจะแสดงความเห็นมันอวดอย่างเดียวไม่เคยสำรวมระวังที่ตัวเอง มึงเลิกสอนคนอื่นหน่อยไป มึงเลิกสอนคนอื่นน่ะที่เขาไม่ได้ต้องการให้มึงสอนน่ะเลิกทำตัวนี้ให้ได้ก่อน กูทำได้นะ ทุกวันนี้กูทำตัวอย่างทุกอย่างเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนได้หมด กูบอกว่ากูไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นกูก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งเรื่องคนอื่น กูไม่เคยไปคอมเมนต์ใครกูไม่เคยไปแสดงความเห็นกับใครกูไม่เคยไปโต้ตอบใคร มึงทำได้หรือยังกูไม่เคยสอนใครที่ไม่ต้องการให้กูสอนกูสอนเฉพาะคนที่ต้องการให้กูสอน ใครไม่ต้องการให้กูสอนกูไม่เคยเดินเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่เคยเอาเป็นว่าพวกมึงที่คิดจะสอนกูอ่ะกูไม่ได้ต้องการรับคำสอนจากพวกมึง มึงไปฝึกตัวนี้ให้รอดก่อนโดยการที่ไม่คิดจะสอนใครที่เขาไม่ต้องการรับฟังจากมึงอ่ะ มึงอยากจะสอนไปสอนเฉพาะคนที่เขาต้องการรับฟังคำสอนจากมึงซึ่งกูไม่รู้เลยนะว่ามีหรือเปล่า ไปทำตรงนั้นให้ดีก่อนไปทำตรงนั้นให้สำเร็จก่อนคนอยากฟังกูสอนมีเยอะแยะมึงไปฝึกตัวนี้ให้ได้ แล้ววิธีการฝึกสำคัญที่ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรมึงต้องเลิกสอนคนที่เขาไม่อยากฟังมึง มึงอย่าไปยัดเยียดคำสอนของมึงให้ใครฟังเพราะเขาไม่อยากฟัง อย่าทำ นี่คือสิ่งที่กูสอนมึงไว้นะเอาไปทำให้ได้แล้วค่อยกลับมาสอนชาวบ้านเขาทำให้ได้ก่อน ทำไม่ได้อย่าไปเที่ยวสอนชาวบ้าน บอกเขาดีๆทีก็ได้เขาอาจจะเพิ่งมาสนใจชื่นชม อาการที่มันพิมพ์มาเมื่อกี้นี้เรียกว่าชื่นชมเหรอมึงแยกคำว่าชื่นชมกับด่าทอไม่เป็นเหรอหรือการสั่งสอนอย่างเงี้ยไม่เป็นเลย คำว่าชื่นชมคือมาด่ากูว่าอย่าใช้คำพูดแบบนี้นะมันไม่ดีมันจะทำให้เกิดสังคมทะเลาะกันนี่เรียกว่าชื่นชมเหรอ แล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นกูพูดแบบนี้มาตลอด2 ปี มึงไปอยู่ไหนมา กูถามแค่นี้เลยกูพูดมาตลอด2 ปีกูออกรายการทีวีทั่วประเทศ ไปอยู่ไหนมา หน้ากูด่าว่อนอินเทอร์เน็ตว่อน TikTok ว่อนเฟซบุ๊กย่อนยูทูบมึงไปอยู่ไหนมา ถึงใช้คำว่าเพิ่งเข้ามาเห็นกูทุกคนเห็นกูต้องรู้ว่ากูด่าชำ มึงไม่รู้เลยเหรอว่ากูด่าชำไปอยู่ไหนมา ตอบกูหน่อย ใช้คำว่าเพิ่งเข้ามาเพิ่งรู้จักกูวันนี้วันแรกเหรอกูว่าไม่น่าใช่นะ ว่อนอินเทอร์เน็ตขนาดนี้ เอาอะไรมารู้จักกูวันแรก กูชอบมากเลยคนพวกนี้มันดูโง่ดี มันดูโง่ดีอ่ะ มันดูแบบพยายามมาสั่งสอนกูอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นมันดูโง่ดีอ่ะกูชอบทำไมไม่พูดกับเขาดีๆเฮ้ยมึงไปอยู่ไหนมา ใช้คำว่าพูดดีๆกับกูเนี่ยนะกูเคยพูดดีเหรอเวลากูไลฟ์สดเนี่ยกูถามจริง ทำไมต้องด่าเขาด้วยล่ะ อะไร ไปอยู่ไหนมา มึงมาผิดช่องมาเนี่ยมึงไปดูอาจารย์เบอร์หรือเปล่าไม่ใช่อาจารย์เบียร์มั้ง กูว่าน่าจะอาจารย์เบอร์แหละอาการเนี่ยไม่น่าใช่อาจารย์เบียร์นะอาจารย์เบอร์ มึงดูผิดช่องหรือเปล่าจำผิดหน้าหรือเปล่ามีคน cover เป็นกูเยอะนะ กูว่าน่าจะฟังผิดคนแล้วล่ะไม่น่าใช่กูนะ อยากให้อาจารย์ตอบคำถามเจาะจงเลยค่ะตอนเราไหว้พุทธรูป ตั้งจิตยังไงคะเคยไหว้ ก็ตั้งจิตระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไงแค่นั้นเลยไม่มีอย่างอื่นเลยแค่ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า สอนธรรมตามหลักคำสอนเห็นด้วยแต่แสวงหาผลประโยชน์ผมไม่เห็นด้วยครับ แล้วกูแสวงหาผลประโยชน์ตรงไหนอ่ะกูสอนธรรมะทุกวันนี้กูสอนฟรีนะมึงไปเอามาจากไหนว่ากูแสวงหาผลประโยชน์ไปหามาให้กูดูหน่อย ก่อนมึงจะพูดอะไรอ่ะมึงคิดดีๆก่อนว่าที่มึงรู้มานะมันถูกต้องจริงหรือเปล่า มึงหาผลประโยชน์ให้กูหน่อยว่ากูแสวงหาผลประโยชน์ตรงไหนกูออกบรรยายธรรมทุกวันนี้กูไม่เคยได้ตังค์แม้แต่บาทเดียว ตังค์ที่กูได้มากูไม่เคยเอาเข้าตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียวกูเอาไปลงกองกลางไปโยนไว้ตรงกลางตรงกองกลางหมด มึงบอกว่ากูแสวงหาผลประโยชน์ไปเอามาจากไหน เวลาจะพูดอะไรมึงอย่าไปดีแต่ฟังชาวบ้านมึงหัดถามกูด้วยว่ากูทำจริงหรือเปล่า มึงหามาซิตรงไหนที่กูแสวงหาผลประโยชน์ไปให้กูดูหน่อย ตอนอาจารย์สอนเรื่องน้ำปานะให้พ่อนาคอาจารย์บอกว่าแลคตาซอยกินตอนเย็นไม่ได้แลคตาซอยนมถั่วเหลืองนี่แลคตาซอยนมถั่วเหลืองแต่แลคตาซอยมันใส่นมผงมันเลยกินไม่ได้ถ้ามันไม่ใส่นมผงก็กินได้ ยี่ห้อเดียวเจ้าของเดียวกันกับแลคตาซอยแต่ใช้ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งว่าซังซังอันเนี้ยเป็นน้ำเต้าหู้ล้วนๆไม่ใส่นมผง สังเลขธรรมขอให้อาจารย์กล่าวน้อยครับเพื่อขูดเกลาตนอ่ะแล้วถ้ากูกล่าวน้อยใครจะฟังกูรู้เรื่องอ่ะทุกคนตั้งใจฟังอริยสัจสี่หนึ่งคือทุกข์สองคือสมุทัยสามคือนิโรธสี่คือมรรคจบจะอาจจะต้องกล่าวน้อย คืออย่างนี้เหรอ มึงคิดว่าใครจะเข้าใจธรรมะบ้าง พระพุทธเจ้าใช้เวลาตลอดวันตลอดคืนตั้งแต่ทรงตรัสรู้จนถึงวันปรินิพพานกล่าวธรรมไม่มีหยุดไม่มีหย่อน วันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้พักเลยด้วยซ้ำบางวันพักแค่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนั่งกล่าวธรรมตลอดตั้งแต่ต้นยันจบในแต่ละวันแต่ละวัน แต่มึงบอกให้กูกล่าวน้อย สังเลขธรรม คือมึงเข้าใจคำว่าสังเลขธรรมหรือเปล่า เนี่ยความหมายแค่คำว่าสังเลขธรรมมึงยังไม่เข้าใจเลย สังเลขธรรมคือเครื่องขูดเกลากิเลสคือไม่ตอบโต้โต้ตอบต่อสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสอนเลย โอ้ยตายแล้ว